เสียงพิณหาวเสียงแคนยาวเฮ็ดให้เฮามาพ้อกันวันนี้
มื้อนี้พามาเบิ่งอีกหนึ่งบทบาทของเก้า นั่นก็คือการเป็นหมอลำค่ะ
วิถีหมอลำสาว
บรรยากาศหลังเวทีก่อนที่จะขึ้นแสดงก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่กี้ก็เป็นผู้ชมมาตั้งแต่น้อยน้อย ใหญ่ขึ้นมามื้อนี้ได้มาเป็นผู้แสดง ได้มาเห็นเบื้องหลังการใช้ชีวิตหลังเวที ทุกคนต้องดูแลเจ้าของ แต่งหน้าเอง เฮ็ดผมเอง แต่งตัวเอง มีอิหยังก็เอามาสู่กันกิน มานอนกลางดินกินกลางทราย เข้าห้องน้ำในป่า แต่ถึงแม้ว่ามันสิยากลำบากปานใด แต่เราก็มีความสุข แล้วก็ภูมิใจในอาชีพหมอลำของเรา ตัวเก้าเองก็มีความภูมิใจแล้วก็มีความสุขทุกเทื่อที่ได้ขึ้นลำ เพราะความเป็นคนอีสาน เกิดอยู่อีสาน ใหญ่อยู่อีสาน ฟังหมอลำจ้ำปลาแดกมาตั้งแต่น้อย เป็นคนมักม่วน ว่าแต่ได้ยินเสียงหมอลำขึ้นก็อยากฟ้อนโลด ญ้อนความผูกพันในวิถีชีวิตความเป็นอีสาน ภูมิใจที่ได้เป็นคนอีสาน บ่เคยอายที่สิเว้าอีสาน บ่เคยอายที่สิฉีกปลาแดก บ่เคยอายที่สิเป็นหมอลำ มื้อนี้ขอส่งกำลังใจให้หมอลำทุกทุกคณะ บ่ว่าสิเป็นคณะน้อยหรือคณะใหญ่ ขอให้พวกเรามีกำลังใจเฮ็ดงาน สืบสานวัฒนธรรมอีสาน รักษาความเป็นเสน่ห์ เป็นอัตลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์ของอีสานของเราไว้ ให้คงอยู่ตลอดไปเลยเด้อจ้า
ขณะนี้เวลาหกโมงสิบนาทีค่ะ เพิ่งเตยล่าแล้วค่ะคณะหมอลำเสียงวิหคสอดแจ้งของแท้เบิ้งสว่าง ค่าตา หอบเกือบลงห่านค่ะ เปลี่ยนสุดกลับบ้านไปเฮ็ดงานต่อค่ะ